ถุงผ้าสำหรับบรรจุยามอบให้แก่โรงพยาบาลต่างๆ เพื่อลดการใช้ถุงพลาสติกครับอยู่ที่ชายแดนของไทยกับกัมพูชาครับล่าสุดพวกเราก็ได้รวบรวมเสื้อผ้าที่อยู่ในสภาพดีผมมอบ
โอกาสค่ะ การส่งต่อโอกาสคือแรงบันดาลใจสำคัญของกลุ่มกันว่าพวกเราสามารถสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้ และหากเราได้เริ่มทำกิจกรรมต่างๆ ผ่านความคิดที่ว่าถ้าเราลงมือทั้งในด้านของสมาชิกและส่วนรวมในการจัดงาน รวมทั้งได้รับรางวัลกลุ่มเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติก็นับ
ชื่นชมชื่นชม นายก็ชม
สวัสดีค่ะเรียนท่านปลัดกระทรวงท่านผู้บริหารกระทรวงการพัฒนาสังคมและนะคะเครือข่ายภาครัฐ ภาคเอกชนพี่สื่อมวลชนนะคะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนค่ะดิฉันชุดรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะขออนุญาตข่าว 40 ปี วันเยาวชนแห่งชาติค่ะ ซึ่งจัดขึ้นในวันนี้นะคะประชาสัมพันธ์กิจกรรม ตอกย้ำความสำคัญของพลังเด็กและเยาวชนไทยค่ะ ซึ่งถือว่าเป็น
สมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัครามาธิบดินทร์รัชกาลที่ 8 ซึ่งทั้งสองพระองค์ เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเมื่อยังทรงพระเยาว์ล้นเกล้าและประเทศชาติเช่นยุวกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทั้งสองพระองค์ และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหา
ประธานสภาด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านอีกหนึ่งครั้งค่ะ สวัสดีค่ะนั่งพูดคุยกันนะคะ ขออนุญาตเริ่มต้นที่ท่านปลัดกระทรวงค่ะท่านอนุกูล ปีดแก้วนะคะ งานเยาวชนแห่งชาติใน
ครับก็เรียนท่านผู้บริหารนะครับ น้องๆเยาวชน และสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็ ตั้งแต่ปี 2528 นะครับ
ค่ะ
สหประชาชาตินะครับได้ ประกาศ ให้เป็นปีเยาวชนสากล นะครับโดยภายใต้คำขวัญ ร่วมแรงแข่งขันช่วยกันพัฒนา ใฝ่หาสันตินะครับ ก็ต้องการที่จะ ให้เยาวชน 18 ถึง 25 ได้ตระหนักถึงความสำคัญของตนในการที่จะแสดงเต็มพลังเพื่อประโยชน์นะครับ ต่อตนเองครอบครัวสังคม และประเทศชาติ ซึ่งถือเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ และก็ต้องการให้นะครับเยาวชนทั่วโลกได้ตระหนักร่วมกันครับ
ค่ะนี่คือความสำคัญนะคะก็ทุกๆวันที่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตนเองครอบครัวแล้วก็สังคมกันนะคะขออนุญาตไปที่ชนค่ะสำหรับงานนะคะในปีนี้ค่ะท่านเองค่ะ
เรียนท่านปลัดกระทรวงนะคะท่าน ผู้บริหารกระทรวงพม.ท่าน ผู้เข้าร่วมพิธีแถลงข่าว และพี่ๆสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะคะก่อนอื่นต้องขอบคุณก่อนเลยค่ะสำหรับ ความร่วมมือที่ผ่านมาของ ทุกภาคส่วน นะคะที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กเยาวชนอย่างที่เราทราบกันดีว่าการพัฒนาเด็กเยาวชนนั้นมันจะทำโดยใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้นะคะมันจะเริ่มมาจาก สถาบันครอบครัวมาจากสถาบันการศึกษามาจากชุมชนมาจากสังคม และจากพี่ๆสื่อมวลชนนะคะซึ่ง เป็นส่วนสำคัญในการผลักดันในการพัฒนาเด็กเยาวชนฉะนั้นแล้วนะคะทุกๆปีนะคะเราจะเห็นวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนอยู่2วันด้วยกันนะคะวันที่1ก็คือวันเด็กแห่งชาติ นะคะซึ่งตรงกับวันสัปดาห์ที่2เสาร์ที่2ของเดือนมกราคมทุกปี แล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือวันเยาวชนแห่งชาตินะคะซึ่งตรงกับวันที่ 20 กันยายนของทุกปี นะคะซึ่ง ก็ต้องเรียนว่าเมื่อมันมีวันสำคัญ2วันที่ เด็กนั้นเป็นทั้งปัจจุบันและอนาคตของประเทศฉะนั้นแล้วทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์โดยกรมกิจการเด็กเยาวชนจึงให้ความสำคัญ นะคะกับการที่จะทำให้นะคะทั้งเด็กทั้งเยาวชนนั้นได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของตัวเองที่ตัวเองนั้นเป็นทั้งปัจจุบันและเป็นอนาคตของประเทศด้วยนะคะฉะนั้นแล้วนะคะเราจึงบอกว่าผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยนะคะจึงใส่ใจ นะคะแล้วก็ให้ความสำคัญกับวันสำคัญของน้องๆทั้งสองวันรวมทั้งวันเยาวชนแห่งชาติด้วยนะคะเราก็ให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะคะซึ่งปี 2568 นี้ นะคะก็เป็นปีที่สำคัญอย่างยิ่งเลย นะคะเพราะว่าเป็นปีที่ เราจัดการวันเยาวชนแห่งชาติเนี่ยตั้งแต่มีประกาศนะคะเมื่อปี 2528 เนี่ยมาถึงวันนี้เนี่ยมันครบรอบ 40 ปี ครบรอบ 40 ปี และที่สำคัญนอกจากครบรอบ 40 ปีแล้วนั้น 20 กันยายนปีนี้ยังเป็นวันที่ครบรอบ 100 ปี นะคะของวันพระราชสมภพของรัชกาลที่ 8 นะคะฉะนั้นแล้ว ในเมื่อความสำคัญทั้งสองส่วนนี้มานะคะมาตรงกันในวันที่ 20 กันยายน เราจึงให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการจัดงาน โดยเฉพาะการที่ทำให้น้องๆเยาวชนทุกคนนั้นเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็มาจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเรื่องของการเทิดพระเกียรติ การจัดกิจกรรมในเรื่องของการเชิดชูเกียรติให้กับเด็กเยาวชนดีเด่นนะคะ การแสดงบูธนิทรรศการ นะคะการนำเสนอในส่วนของ ผลงานของน้องๆที่ผ่านนะคะเวทีของมหกรรมวันเยาวชนแห่งชาติครบรอบ 40 ปีด้วยนะคะรวมทั้งเรื่องของการที่จะนำเสนอผลงานที่โดดเด่นในประเด็นเรื่องของศิลปะเติมฝันด้วยนะคะซึ่งก็เป็นส่วนที่เราคิดว่า ศักยภาพของน้องๆเด็กเยาวชนที่มีคุณค่าต่อสังคมทั้งปัจจุบันและอนาคตนั้นมีความสำคัญยิ่งที่พวกเรานั้นนะคะต้องส่งเสริมให้น้องๆนั้นรู้จักคุณค่าของตัวเองแล้วก็เห็นความสำคัญของตัวเองแล้วอยากให้ทุกภาคส่วนนั้นท่านได้เห็นความสำคัญเด็กเกิดน้อยแล้วนะคะท่าน เด็กน้อยแล้วเนี่ยนะคะเราต้องช่วยกันนะคะทำให้เขานั้นมีคุณภาพนะคะมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะฉะนั้นแล้ว กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จึงเห็นความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะในการที่จะส่งเสริมศักยภาพของเด็กเยาวชนภายใต้ของวันเยาวชนแห่งชาติค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งสองท่านด้วยนะคะทั้งท่านปลัดกระทรวงและก็ท่านอธิบดีนะคะอย่างที่อนาคตอย่างที่ท่านอธิบดีได้บอกไปนะคะซึ่งในอนาคตเองน้องๆเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะจะเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนประเทศนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เรา
ครับก็ ตลอด 8 ปีที่ผ่านมานะครับของการทำกิจกรรมมาโดยตลอดนะครับมีทั้งประสบความสำเร็จบ้างนะครับมีทั้งล้มเหลวบ้างแต่เรื่องราวต่างๆครับมันก็สอนให้กับตัวผมเองแล้วก็พร้อมที่จะถ่ายทอดให้กับบุคคลอื่นครับในวันที่ตัวเราเองไม่เชื่อว่าเราจะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมนี้ได้ครับมันยังมีพ่อมีแม่ของเราที่เชื่อในตัวลูกคนนี้เสมอว่าลูกสามารถทำได้ ก็เป็นแรงบันดาลใจครับให้รู้สึกว่าการที่เราจะได้รางวัลเยาวชนสักครั้งหนึ่งในชีวิตก่อนที่เราอายุจะ 25 ปีอะครับมันเป็นหนึ่งความฝันมากๆตอนเราเรียนมหาลัยเราอยากได้เกียรตินิยมตอนเราทำกิจกรรมเราก็คงอยากได้รางวัลเยาวชนนี่แหละครับที่เป็นเครื่องการันตีว่าเราเนี่ยสามารถเป็นคนหนึ่งที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมได้และเกิดผลจริงๆครับก็ขอขอบคุณทางท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับแล้วก็
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมคะเชิญค่ะ
ก็เรียนท่านผู้บริหารแล้วก็สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนอีกครั้งนะคะ หนูนางสาวปันดาวิจิตรทัศนาชื่อเล่นแบ่งปันค่ะ ปัจจุบันก็เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนสาธิตเกษตรค่ะ ก็สำหรับวันนี้หนูก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้มาในนามตัวแทนของเยาวชนดีเด่นแห่งชาติด้านพัฒนาสังคมค่ะ ในส่วนของอนาคตค่ะหนูก็มองว่าหนูตั้งใจที่จะพัฒนาโครงการต่างๆที่หนูทำอยู่ในตอนนี้ค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยค่ะหนูก็ได้มีการไปเรียนรู้ฝึกฝนงานต่างๆกับคณะแพทยศาสตร์ มีการไปให้ความรู้กับที่ชุมชนค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการหรือว่าด้านสุขอนามัย ซึ่งหนูก็ตั้งใจว่าจะสานต่อสิ่งเหล่านี้ต่อไปค่ะ แล้วก็ปัจจุบันหนูก็ได้มีการริเริ่มโครงการเล็กๆของหนูเองค่ะ ชื่อว่าโครงการแบ่งฝันปันสุข หนูก็ตั้งใจว่าที่จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ รวมถึงในด้านของดนตรีค่ะ ซึ่งเป็นอีกด้านหนึ่งที่หนูรักเช่นกันนะคะ หนูก็ได้มีการรวบรวมกลุ่มค่ะ เพื่อที่จะไปเล่นดนตรีจิตอาสาตามโรงพยาบาลค่ะ ซึ่งหนูมองว่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่หนูอยากพัฒนามากๆค่ะ เนื่องจากว่านอกจากการเล่นดนตรีจิตอาสาจะสามารถสร้างรอยยิ้มให้กับบุคลากรและผู้ป่วยได้แล้วเนี่ย ยังสามารถที่จะระดมทุนเพื่อสนับสนุนมูลนิธิของโรงพยาบาลได้ด้วยค่ะ แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งที่หนูอยากจะพัฒนามากๆนะคะ ก็คือเป็นการพัฒนาสังคมผ่านงานวิจัยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของพืชประจำชาติไทยนะคะที่ ยังขาดการนำไปพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบผลิตภัณฑ์จริงๆค่ะ หนูก็เลยอยากที่จะสนับสนุนพืชไทยให้ไปสู่สากลเหมือนพืชประจำชาติของประเทศอื่นๆค่ะ โดยสนับสนุนต้นราชพฤกษ์นะคะให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนั่นเองค่ะ
ขอบคุณมากนะคะโหน่ารักมากเลยนะคะโครงการ
ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เติ้ลทัศนพล อินทรภูวศักดิ์นะครับ ก็ ปีนี้แข่งอยู่ในรายการ FIA Formula 3 นะครับ เป็นคนไทยคนเดียวที่แข่งอยู่ในรายการนานาชาติระดับโลกนะครับ แล้วก็ได้คว้าแชมป์มา 3 สมัยปีนี้นะครับ ก็เป็นคนไทยคนแรกที่ได้คว้าแชมป์ในรายการนี้นะครับ ก็ <coughs> ภูมิใจมากๆครับที่เป็น คนไทยคนแรกที่ได้คว้าแชมป์ในรายการนี้นะครับ และเป็นก้าวสำคัญสำหรับวงการกีฬาและวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยนะครับ ก็ ภูมิใจมากๆครับ แล้วก็ อยากจะ นำประสบการณ์ที่เติ้ลได้มา ให้เยาวชนไทย แล้วก็พัฒนาเปิดโอกาสให้เด็กไทยที่มีความฝัน หรือว่าอยากเดินเส้นทางคล้ายๆเติ้ล ไปต่อครับ แล้วก็จะพยายามผลักดันตัวเองให้ไปเรื่อยๆครับ ความฝันสูงสุดก็คือฟอร์มูล่าวันก็หวังว่าจะไปยืนบนเวทีได้วันหนึ่งครับ
ขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือดังให้กับน้องๆทั้ง3คนด้วยนะคะ
จริงๆน่าจะเป็นนาทีที่
ฝากสั้นๆก็ได้ค่ะ
ครับก็
ค่ะ
อย่างที่
เชิญชวน
ทุกคนทราบนะครับว่า 40 ปีวันเยาวชนแห่งชาติสำคัญนะครับ ก็น้องๆเยาวชนทั้ง 3 ท่านได้นะครับสื่อสารนะครับถึง ศักยภาพของเยาวชนไทย ก็อยากจะให้สังคมได้ให้ความสำคัญของเด็กและเยาวชน วันนี้ต้องย้อนกลับไปนิดนึงครับว่าวิกฤตประชากรที่เกิดขึ้นนะครับ ก็แสดงให้เห็นว่าเด็กเกิดน้อยนะครับในรอบ 70 ปีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรามีเยาวชนนะครับที่สามารถที่จะดำรงตนนะครับตามความประพฤติ และก็สามารถที่จะสร้างต้นแบบนะครับให้กับตัวเองเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนนะครับ จริงๆไม่เฉพาะถ้าฟังน้องๆแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวแบบให้กับเยาวชน ทั้งโลกใบนี้ครับก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ นอกจากนี้แล้วก็ผนวกกับวันนี้นะครับที่ ท่านอธิบดีได้ เรียนสื่อมวลชนไปว่าเป็น 40 ปีที่มีวันเป็นวันสำคัญ เพราะว่าพระมหากษัตริย์สองพระองค์นะครับทรง ครองราชย์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ก็ถือว่าเป็นคุณูปการสำคัญที่สองพระองค์ได้ทำไว้กับประเทศชาติครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับน้องๆเยาวชนครับก็อยากจะให้ผู้ปกครองนะครับน้องๆเด็กเยาวชนได้ผลักดันให้น้องๆเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมในงานในการทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นจิตอาสานะครับ หรือว่าเริ่มต้นที่มีวินัยนะครับต่อตนเองครอบครัวแล้วก็ พัฒนาตนเองนะครับก็ทำหน้าที่พลเมืองที่ดีก็น่าจะเป็นเยาวชนที่เป็นต้นแบบให้กับเยาวชนไทยนะครับน้องๆที่เดินตามหลังเยาวชนแล้วก็น่าจะเป็นต้นแบบให้กับเยาวชนทั้งโลกใบนี้ครับ
ขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะท่านรองเชิญ
ค่ะการจัดกิจกรรมปีนี้นะคะจะจัดทั้งสองส่วนนะคะ
ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งก็คือในส่วนภูมิภาค นะคะภูมิภาคเรานั้นโดย บ้านพักเด็กและครอบครัวร่วมกับหน่วยงานพม.หนึ่งเดียวและร่วมกับน้องๆสภาเด็กเยาวชนทั้ง 76 จังหวัดนะคะอันนี้น้องๆเขาก็จัดกิจกรรมร่วมกันนะคะภายใต้ แนวคิดนะคะที่กำหนดไว้นะคะก็ ในส่วนที่2ก็คือการจัดกิจกรรมในส่วนกลางนะคะส่วนกลางเนี่ยนะคะก็จัดกิจกรรมเรื่องของการกิจกรรมเทิดพระเกียรตินะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของรัชกาลที่8นะคะในโอกาสที่ครบรอบ100 ปีในวันพระราชสมภพนะคะส่วนที่2ก็คือการเชิดชูเกียรตินะคะให้กับ บุคคลนะคะดีเด่นทั้ง4ประเภทนะคะหนึ่งก็คือเด็กและเยาวชนดีเด่นนะคะจำนวน107คนนะคะซึ่งน้องทั้ง3คนที่อยู่บนเวทีนี้ก็คือน้องนะคะที่รับการผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการนะคะใน107คนทั่วประเทศนะคะ เบื้องต้นนั้นให้มีน้องๆสภาให้น้องเยาวชนดีเด่นนะ จากจังหวัดละ1คน นะคะนอกนั้นก็จะเป็นในส่วนของน้องๆที่มีผลงานโดดเด่นในระดับประเทศนะคะก็ได้รับรางวัลนะคะจำนวน107คนส่วนที่2ที่มีการเชิดชูเกียรติก็คือในส่วนของกลุ่มเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาตินะคะตรงนี้ก็เป็นกลุ่มน้องๆที่รวมตัวกันจัดกิจกรรมนะคะเป็นกลุ่มจำนวน1
จะเป็นท่านอธิบดีนะคะที่วันนี้เนี่ยได้มาเล่าให้ฟังถึงความสำคัญนะคะของการ ยืนอยู่สูงที่สุดนะคะมองได้เลยค่ะ กันกับทุกท่านในห้องนี้เลยนะคะ
ก็นะครับวัน งานเยาวชนแห่งชาตินะครับก็ตรงกับวันที่ 20 กันยายนของทุกปีนะครับก็ตั้งแต่ปี 2528 แล้วนะครับที่องค์การสหประชาชาติ กำหนดนะครับประกาศเป็นวันเยาวชนสากลเพื่อที่จะ ยกย่องนะครับเป็นแรง นะครับบันดาลใจนะครับผลักดันให้เยาวชนนั้นได้แสดงศักยภาพ แล้วก็ประเทศไทยเองก็นะครับเป็นมติคณะรัฐมนตรีนะครับกำหนดวันที่ 20 กันยายนทุกปี เป็นวันเยาวชนแห่งชาติ แล้วก็ด้วยที่มีพระมหากษัตริย์ 2 พระองค์นะครับ คือ รัชกาลที่ 5 กับรัชกาลที่ 8 นะครับทรงครองราชย์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์หรือว่าเป็นยุวกษัตริย์ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนนะครับของคนไทยทั้งชาติ แล้วก็ น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนในโลกด้วยนะครับ ก็สองพระองค์นี้ก็สร้างคุณูปการให้กับประเทศชาตินะครับ ก็ทำให้เรากำหนดนะครับวันเยาวชนแห่งชาติเป็นวันที่ น้องๆเด็กเยาวชนตั้งแต่อายุ 18 ถึง 25 เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจสำคัญในการที่จะให้เยาวชนเป็นพลเมืองที่ดีในการพัฒนาประเทศต่อไปนะครับ ส่วนกิจกรรม เรามีตั้งกิจกรรมนะครับจัดวันที่จริงๆในวันนี้นะครับที่ศูนย์
ค่ะที่หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพ
ที่หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพนะครับ มีแสดง เกี่ยวกับภาพวาดศิลปะเติมฝันนะครับของน้องๆเยาวชนชายแดนใต้นะครับ แล้วก็วันที่ 20 ก็เป็นวันพิธีการที่จะมอบรางวัลเชิดชูเกียรตินะครับน้องๆเยาวชนนะครับ 107 ท่านนะครับ นอกจากนี้วันที่ 21 ก็ยังมีกิจกรรมต่อเนื่อง แล้วก็ ระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 นะครับ กระทรวงก็มีงานใหญ่ในนี้ก็มีงานเยาวชนด้วยนะครับ ก็เป็น Social Development Expo 2025 นะครับ ที่ศูนย์สิริกิติ์ก็อยากจะให้ทั้งเยาวชนทั่วประเทศนะครับ ได้มีโอกาสครับติดตามหรือว่าไปร่วมงานนะครับ ทั้งส่วนงานเยาวชนในวันนี้นะครับ วันที่ 16 แล้วก็ 17 18 ที่ศูนย์สิริกิติ์แล้วก็วันที่ 20 วันเยาวชน แล้วก็วันที่ 21 ที่ไหนนะ
มหกรรม วันเยาวชน
ครับที่มาบุญครองวันที่ 21 เพราะฉะนั้นช่วงสัปดาห์นี้ก็อยากให้ผู้ปกครองนะครับ กับน้องๆเยาวชนนะครับ ไปร่วมงานอยากจะให้สื่อมวลชนนะครับ ได้สื่อสารเพราะว่าเราต้องการให้เยาวชนนั้นนะครับ ได้มีกิจกรรมสำคัญดีๆนะครับ กับตัวเองครอบครัวแล้วก็ชุมชนสังคมครับ
อย่าง 40 ปีแล้วอะค่ะท่านคะเรามีประเด็นหลักๆหรืออะไรปัญหาอะไรที่เราจะต้องการขับเคลื่อนกับเยาวชนบ้างไหมคะ
เรามีประเด็นแยกออกมาไหมไม่มีใช่ไหมจะได้พูดภาพรวม นะครับ40 ปีก็จริงๆแล้วอย่างนี้ฮะถ้าย้อนกลับไปวิกฤตประชากรนะครับจะเห็นว่า ในขณะนี้นะครับอัตราการเกิดเนี่ย ต่ำกว่า 500,000 นะครับ 400,000 เศษถือว่าลดลงในรอบ 70 ปีเลย เพราะฉะนั้นเราเห็นปัญหาท้าทายของเด็กเยาวชนเยอะมากเลย มันเกิดจากวิกฤตซ้อนวิกฤตในภาพรวมนะครับ ไม่ว่าวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ เรื่องของภัยพิบัตินะครับ วิกฤตประชากร แล้วก็มีเรื่องของ การสู้รบเข้ามาเกี่ยวข้องอีกจะเห็นว่า มอตโต้สำคัญจะเห็นว่านะครับ ผมขอดูเอกสารนิดนึงนะครับ นะครับ คำขวัญร่วมแรงแข็งขันช่วยกันพัฒนาใฝ่หาสันตินะครับเมื่อกี้ท่านทิบดีก็พูดเหมือนกันว่า เป็นเรียกว่าเป็นคำขวัญที่ไม่เชยเลย 40 ปีนะครับถือว่าทันสมัยมากนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพัฒนาเยาวชน แล้วก็เรื่องใฝ่หาสันติจะเห็นว่าสันติภาพหรือว่ามันไม่ใช่เรื่องสงครามอย่างเดียวแต่ว่าการสร้างมิตรภาพในน้องๆเยาวชนต้องยอมรับนะครับว่าสถาบันครอบครัว อ่อนแอมาก ฉะนั้นเราต้องมีแรงผลักจากสังคมให้น้องๆเด็กเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็จะเป็นโซ่ข้อกลางในการขับเคลื่อนคุณภาพประชากรของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นของน้องๆเนี่ยผมคิดว่าเมื่อสถาบันครอบครัวอ่อนแอก็อยากให้สังคมช่วยกันดูแลบุตรหลานของคนไทยไม่เฉพาะญาติเท่านั้นไม่เฉพาะคนในครอบครัวเท่านั้นแต่อยากให้ทุกคนร่วมกันดูแลเด็กเยาวชนแล้วก็ให้โอกาสให้พื้นที่ให้เด็กมีพื้นที่สร้างสรรค์ก็เชื่อว่าเราก็จะมีคนไทยที่มีคุณภาพต่อไปครับ
อย่างจะจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อ HIV ของเด็กอะค่ะที่มันมีมากขึ้นนะคะตอนนี้คือทางกระทรวงนี่คือมีการขับเคลื่อนเรื่องนี้ยังไงบ้าง
เราขับเคลื่อนผ่านสภาเด็กค่ะร่วมกับ
ครับก็
กระทรวงสาธารณสุข
จริงๆแล้วเป็นเรื่องวิกฤตเด็กนะครับก็มีหลายมิตินะครับถ้าพูดถึงในการขับเคลื่อนในประเด็นที่ปัญหาที่เกิดกับเด็กไม่ว่าบุหรี่ไฟฟ้าหรือ HIV ที่บอกว่ามีโรคติดต่อเข้ามาแล้วก็เจอในเยาวชนมากขึ้นเนี่ยเรามีกลไกสำคัญก็คือสภาเด็กเยาวชนนะครับสภาเด็กเยาวชนเนี่ยมียูนิต ตั้งแต่ระดับตำบลถึงระดับประเทศไทยเลยนะครับก็คืออำเภอก็มีตำบลอำเภอเขตในกรุงเทพมหานครจังหวัด นะครับแล้วก็ประเทศไทย ยูนิตละ21คนเป็นคณะกรรมการนะครับหมุนเวียนกันมาก็ สภาเด็กเหล่านี้ครับจะเป็นโซ่ข้อกลางในการสื่อสารให้น้องๆเด็กเยาวชนด้วยกันได้ทราบถึงปัญหาเขาก็เอากิจกรรมเหล่านี้ครับไปสื่อสารในประเด็นในเชิงพื้นที่แต่ละพื้นที่ว่ามีความวิกฤตที่เกี่ยวกับปัญหาสังคมหรือว่าวิกฤตเกี่ยวกับเยาวชนก็ไปทำกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายก็ใช้กลไกสภาเด็กเยาวชนครับซึ่งเป็นไปตามกฎหมายอยู่แล้วครับ